รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงเวลาจากนี้ไปสสส.จะพาพ่อแม่ไปร่วมเรียนรู้ว่า สิ่งเล็กๆที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทำร่วมกับลูกนั้นมีความหมายต่อพัฒนาการและการเติบโตของลูกมากแค่ไหน
คืออะไร อะไร
เล่นให้ได้เรื่องต้องพาลูกเที่ยวนอกบ้าน ออกไปสัมผัสประสบการณ์ที่ช่วยพัฒนาตัวตนให้เติบโตอย่างฉลาดและสร้างสรรค์ ขบวนการตากอากาศสัปดาห์นี้พบกับครอบครัวน้องมาเด็กชายอังคารอันทวงศาอายุ2 ขวบ 8 เดือน ลูกชายวัยซนของคุณแม่พาม พามดาโสธิพันธ์และคุณพ่อสิทธิพรอันทวงศา ทุกวันหยุดคุณพ่อคุณแม่มักจะพาน้องมาออกนอกบ้านอยู่เสมอๆ
อย่างเงี้ยเพราะอะไรนะ ป่าชายเลนอยู่ตรงนี้มีอะไรบ้าง
มีปลา
มีปลา
มีปลาหมึก
ในบ้านของเรามันก็เล็กๆเนาะคือเรามีหนังสือมีของเล่นมีอะไรให้เขาเล่นแต่ว่าอย่างนั้นอ่ะเขาเล่นกับตัวเขาเองพาเขาออกไปนอกบ้านหรือว่าออกมาเล่นข้างนอกอย่างเงี้ยเขาได้เจอธรรมชาติได้เจอผู้คนถ้ามีเพื่อนๆไปด้วยเขาจะได้เล่นกับเพื่อนได้เล่นกับคนอื่น
วันนี้ทั้งหมดต้องขับเรือไปไกลๆ
ไปทำอะไรเอ่ย
นี่
อ้าวลืมแล้วเหรอว่าเราจะไปจับ อะไร
หอย
จับหอย เรือเข้ามาแล้วลงมา บ
โอู
น้
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะลงมามาหาพ่อ
มาดอนหอยหลอดทั้งทีก็ต้องลงเรือไปจับหอยหลอดกันหน่อยละครับ
อ่ะน้องมานั่งตรงนี้เดี๋ยวพ่อไปนั่งตรงน้องมานั่งลง
แม่แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ
น้องมาไม่มีอะไร
มีความโวยวายครับวันนี้
มันตัวใหญ่อะ
อ๋อมันตัวใหญ่
น้องมาใส่อย่างนี้
มันตัวใหญ่
แต่ถ้ามันไม่ใส่เดี๋ยวเรือไปไม่ได้นะ
นะคะมันหายไป
มันหาย
ขามันหายไป
ขามันหายไป
แล้วทำยังไงดีอ่ะเราไม่ใส่หรอ
อ่ะมานี่พ่อจะทำให้อ่ะมายืนกับพ่อ มาเร็วเดี๋ยวพ่อจะเสกให้ขาน้องมาหายกลับมาเลย
มาครับมาต้องใส่ลูก ไปไหมครับงั้นแม่จะบอกลุงแล้วนะลุงครับ
อย่าไป
อ่ะอยากไปใส่
อยากไปอาศัย
ในที่สุดก็ยอมใส่เสื้อชูชีพแล้วล่ะครับ
ขามาแล้วขามาแล้ว นี่ไงขามาแล้ว
ระหว่างล่องเรือยังได้แวะดูสัตว์น้ำหลากหลายชนิดด้วยล่ะครับ
โอ้นั่นน่ะมา
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ป้าอยู่ไหน
ไหนแล้วไหนแล้ว
แต่ว่ารุ่นใหญ่
ทำไมฉันไม่เห็น
นั่นไง
มาเห็นปลาไหมเนี่ย อู้ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
ป่าชายเลนเป็นบ้านอันอบอุ่นและเป็นที่ฟูมฟักให้กุ้งหอยปูปลาเติบโตแข็งแรงก่อนออกสู่ท้องทะเลภายนอกถือเป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นดีที่ทำให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆก่อนที่เขาจะได้ออกไปรู้จักกับโลกกว้างและเมื่อจินตนาการกับความรู้จับมือกันการเรียนรู้ของเด็กๆก็ยิ่งสนุกมากขึ้นยังไงล่ะครับ
ตามมาแล้วอะไร เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยฮะ ซาลาเปาหน้าซาลาเปาอะไรเรา
ดอนหอยหลอดเป็นสันดอนทรายตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามถ้าจะลงไปจับหอยหลอดก็ต้องมาช่วงที่น้ำลงเท่านั้นนะครับ
โอ๊ย ค่ะ แล้วน้องหมาก็หยิบใส่ถัง
คือมาเท่าที่สังเกตสัตว์แปลกๆที่พอเขาเห็นครั้งแรกอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปเหมือนเขาจะเป็นคนระวังตัว
จับไม่ได้กลัว
กลัวอะไรลูก
กลัวมันกระดึบออก
กลัวมันกระดึบออกมาแล้ว
มันไม่กระดึบออกมาหรอก
น้องมาหยิบใส่กระป๋องเลยนะ
มันทำอะไรน้องมาไม่ได้น้องมาจับเปลือกเขาเฉยๆน้องมาจับเปลือกเขาน้องมาไม่ได้จับตัวเขา
น้องมาลองดูนี้ลองดูนี้ใช่ไหมนะ ไม่ใช่ เขาเห็นหอยมันกระดึบกระดึบออกมาใช่ไหมครับเขาก็กลัวตอนแรกแต่พอมันอยู่นิ่งๆแล้วก็จับให้เขาดูทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างคิดว่ามันไม่น่ากลัวก็หัวเราะไปด้วยยิ้มไปด้วยเวลาชวนเขาเล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะกล้ามากยิ่งขึ้น
ถอยออกมาเร็ว
ถอยออกมาเร็ว
จะขึ้นไหม ว่าไม่ขึ้น
ดูเหมือนว่าหมาจะไม่ค่อยสนใจการจับหอยหลอดสักเท่าไหร่แต่กลับสนุกกับหาดทรายกว้างใหญ่และสนุกกับจินตนาการของตัวเองมากกว่านะครับ ผิดกับตอนที่น้องมาลงมาจากเรือมากเลยล่ะครับ
คือได้สัมผัสที่แปลกใหม่ออกไปจากที่เขาเคยเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่าในกรุงเทพก็ไม่ค่อยมีให้เหยียบแบบนี้แล้วก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆสนใจจะตักสนใจจะเหยียบสนใจน้ำสนใจโคลนตรงนั้นอะตรงหน้าเขาอยากเดินอยากเหยียบอยู่ตลอดเวลาอยากจะขยำแล้วเป็นไงเหยียบแล้วเป็นยังไง
ลองมานี่ มาพ่อมาพ่ออุ้ม มาพ่ออุ้ม
จะล้มแล้วก็ไปเจอบ้านปู
ไปเจอบ้านปูใช่ไหมที่มันเป็นเนินๆขึ้นมาใช่ไหม
เป็น ปูดขึ้นมา
ก็เลยตกใจใช่ไหมครับ
มันตกใจอะไร
น้องมาตกใจอะไรน้องมาบอกพ่อเมื่อกี้
เมื่อกี้ตกใจอะไรนะ
ตกใจ
มันตกใจอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิตกใจอะไรอะ
อะไร
มันตกใจบ้านปูอ่ะ
ครับเมื่อกี้ โอ้ใจบ้านป
บ้านปู
ู
ดินที่มันเป็นเนินๆใช่ไหมครับ
มันเป็นนอน
ที่เราจะพาเขาออกไปนอกบ้านหรือว่าออกมาเล่นข้างนอกอย่างเงี้ยเขาได้เจอธรรมชาติได้เจอผู้คน ถ้ามีเพื่อนๆไปด้วยเขาจะได้เล่นกับเพื่อนได้เล่นกับคนอื่นอย่างเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนอกบ้านที่อยากให้เขาเจอในตอนเป็นเด็กๆอย่างนี้ไม่อยากให้เขาอยู่ในบ้านอย่างนั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาก็จะได้เห็นอะไรที่มันไม่ใช่แค่พ่อแม่หรือว่าอยู่แค่ในนั้นแล้วก็ตอนเนี้ยเราก็อาจจะต้องเตรียมให้เขาพร้อมที่จะไปเจอเพื่อนในโรงเรียนถ้าอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาต้องเข้าโรงเรียนอย่างน้อยก็ได้รู้จักการใช้ชีวิตกับคนอื่น
รู้สึกว่าดีมีพื้นที่ให้เขาได้เดินได้สำรวจสิ่งที่เขาอยากรู้จริงๆก็พยายามจะปล่อยไม่ให้เข้าไปยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มาถูกทางแล้วค่ะ เพราะการเลี้ยงลูกแบบปกป้องเกินไปทำให้เด็กขาดทักษะการเผชิญกับสิ่งแปลกใหม่ ผู้ปกครองไม่ควรปิดกั้นหวงแหนลูกจนสุดโต่งค่ะ ควรสอนให้เขารู้จักแยกแยะเหตุอันตราย ป้องกัน แก้ไข และเผชิญปัญหาอย่างรู้เท่าทันด้วยความหนักแน่น รวมถึงค่อยๆสอนให้เขากล้าเผชิญกับความแปลกใหม่หรือความกลัว โดยการอธิบายอย่างใจเย็นค่ะ
เราปล่อยตรงไหนดีลูกน้องมาจะปล่อยหอยตรงไหนครับหอยเดี๋ยวมาเร็วเอาตรงนี้ดีกว่า
บ๊ายบายอ่อยครับ
เดี๋ยวน้องมามาหาใหม่นะคะ
เดี๋ยวมาหาใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะหอย
ช่วงหน้าในพื้นที่จำกัดอย่างคอนโดมิเนียมมาติดตามกันว่าคุณแม่มีวิธีการจัดสรรให้น้องมาสนุกและเรียนรู้ได้อย่างไรบ้าง วันที่คุณพ่อไปทำงานคุณแม่รับหน้าที่ดูแลน้องมาเต็มเวลา
นั่นไงอันนี้มันต้องต่ออย่างนี้
ถึงพื้นที่ในคอนโดจะจำกัดแต่แม่พามก็พยายามจัดห้องให้น้องมาได้เล่นสนุกตามวัยด้วยล่ะครับ โอ้โหสงสัยจะชอบเต้นมากนะครับน้องมา ลีลาเนี่ยสุดๆไปเลย
การเต้นมีประโยชน์มากค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้จังหวะจากดนตรี ได้จินตนาการและเคลื่อนไหว ฝึกการควบคุมระยะ น้ำหนัก ความเร็ว ความเร่ง ทำให้กลไกการรับรู้ของข้อต่อที่สัมพันธ์กับการทรงตัว และการขยับร่างกายมีความสมดุลค่ะ
อยากจะทำกับข้าว
อยากจะทำกับข้าว คำนี้จะทำเมนูอะไรอะคะ
มื้อเที่ยงฝีมือของน้องมาจะเป็นยังไงรอกินกันเลยครับ
เอาไม่ขอออกมา ต่อไหมคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนไปเป่ากล้วยก่อน คือวิธีการจัดบ้านเปลี่ยนไปหมดเลยพอมีลูกปุ๊บก็โอเคเริ่มกำจัดออก แล้วก็หาพวกมุมของเล่นให้เขาตรงไหนมีพื้นที่ว่างเราก็โอเคตรงนี้พอได้อยู่ก็ใส่ไปก็มีหาข้อมูลเดี๋ยวนี้แหล่งข้อมูลมันเยอะมากแล้วก็ในกลุ่มเพื่อนๆด้วยกันที่ลูกๆรุ่นเดียวกัน เอามองบนดิ ยักคิ้วยักคิ้วหมดยางหน้าเธอเนี่ย
แม่คะแม่กินปัตตาติไหม
ไม่กินครับ
แม่กินยุนยุนไหม
กินอะไรนะ
กินยุนยุนไหม
ยุนยุนคืออะไรครับ
มันทำไม่ได้มันใหญ่อะ
น้องมาในวัย2 ขวบ 8 เดือนเป็นเด็กที่พูดเก่งมาก
อันนี้มันเรือบิน นี่มันลิฟ
เวลาเขาพูดอะอย่าไปขัดคือปล่อยให้เขาผิดไปเถอะเงี้ยบางทีเขาจะพูดสลับประโยคอะไรเงี้ยก็เราจะไม่หัวเราะแบบไม่ขำให้เขารู้สึกเสียหน้าเขาก็จะมีความมั่นใจในการที่เขาจะพูดคำอะไรออกมาอะไรแบบเนี้ย
พูดเก่งขนาดนี้ควรต่อยอดโดยการฝึกให้ร้อยเรียงเป็นเรื่องราวฝึกให้วิเคราะห์และแก้ปัญหาเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการด้านภาษาที่สัมพันธ์กับความฉลาดทางสติปัญญาได้อีกทางหนึ่งนะครับ
กวนน้ำเกลือก่อน
อยากจะคุณ
อ่ะกวนน้ำเกลือเอากวนน้ำ
วันนี้แม่พามจะชวนน้องมาทำของเล่นที่ชื่นชอบด้วยล่ะครับ
ชิมอะไรอร่อยไหม ช่วงนี้ที่ชอบเป็นพิเศษจะชอบจิ๊กซอว์ชอบพวกต่อเลโก้อะไรพวกนี้ค่ะก็ค่อยๆพัฒนากล้ามเนื้อการหยิบจับ กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรเงี้ยแล้วก็แป้งโดนี้กล้ามเนื้อมัดเล็กชัดเจนมากเขาก็จะค่อยๆปั้นเป็นรูปร่างมากขึ้น
เด็กวัยนี้ต้องการพื้นที่ในการวิ่งเล่นและต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอถึงคุณพ่อจะทำงานแต่แม่พามชวนน้องมาออกไปเที่ยวนอกบ้านอยู่เสมอละครับ
คิดว่าการพาลูกออกไปข้างนอกหนึ่งแน่ๆเลยเขาได้เจอสภาพแวดล้อมหลายๆแบบเจอคนเจอรถรู้ว่าถนนเราเดินลงไปไม่ได้นะมันอันตรายเดินอยู่ริมถนนเราต้องจับมือแม่นะ ถ้าแม่รู้สึกลำบากมันก็จะลำบากแต่ถ้าแม่รู้สึกมุ่งเป้าไปที่ลูกว่าอยากให้ลูกได้ออกไปเจออะไรข้างนอกเนี้ยมันจะสนุกขึ้นมาเหนื่อยคือมันเหนื่อยนะ กระเตงลูกหรืออะไรเงี้ยมันก็ดีกว่าการอยู่บ้าน ปกติธรรมดาที่ไม่ได้ทำอะไรหรือเล่นแค่ในบริเวณบ้านอะไรเงี้ย
แต่การเดินไปให้ถึงปลายทางไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กวัยนี้นะครับ
หลักแย่
คุณแม่พามาเที่ยวนอกบ้านทั้งทีน้องมาจะสนุกขนาดไหนช่วงหน้าติดตามชมละครับ ในที่สุดคุณแม่ก็พาน้องมาถึงสวนงูจนได้
โอ้นี่งูหลามงูหลาม
อันนี้งูเหลือง
งูหลาม
อันนี้งูเหลืองงูหลาม
งูหลาม
รักลุง
งูเหลือมงูเหลือม
อันนี้งูเหลือง
อ๋องูเหลืองใช่ใช่งูสีเหลืองใช่ไหม อ๋อโอเค โอ้นี่มาเขาอยู่ข้างบน
สวนงูอยู่ที่สถานเสาวภาสภากาชาดไทยถนนพระราม 4เป็นแหล่งเลี้ยงงูพิษนำเอาพิษงูมาทำเซรุ่มเป็นแหล่งชมงูที่เด็กๆน่าจะเพลิดเพลินและได้เรียนรู้ไม่น้อยเลยล่ะครับ
ไปดูไหนต่อ
ไปดูงู
นี่งูสีเขียวใช่งูเขียวกับหมาก
นี่งูเขียวมาจากจะเอ๋น้องมา
วัยนี้ก็อาจยังจำไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าถ้าเห็นด้านในอ่ะเขาจะถามซ้ำ อันนี้ไข่อะไรอันนี้ตัวอะไรอะไรเงี้ยคือเราก็พูดไปเรื่อยๆไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เขาจะจำไปเลยอ่ะมันจะมีอะไรบ้างนะแต่ว่าแน่ๆว่าเขาจะได้เห็นงูในแบบต่างๆ
ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ตอน 11 โมงจะมีโชว์รีดพิษงูให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมกันละครับ
วันนี้ครับเราจะทำการรีดพิษงูจากงูเห่าไทยครับ
มากล้าจับไหม
แล้วก็ไม่จับ
มาก้าไม่จับ โอ้น่ะเขาจับแล้วเขาจับแล้วเห็นไหม อะไรนะคะ
งูกินอะไร
เขาไม่ได้กินอะไรงูไปเขาเอารีดพิษงูเอาพิษงูไปทำเซรุ่ม อ๋อโอ้เห็นน้ำไหลๆออกมาไหมลูก พิษงู เนี่ยถ้าโดนพิษนี้เข้าสู่ร่างกายก็แงะ
ก็ไข่งู
จ้ะมีกี่ฟองนับได้หน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มันต้องตรงไหนดีวะ
แม่โทรหาพ่อ
ข้างนอกดีกว่า
แม่โทร
ได้เดี๋ยวไปโทรหาพ่อ มาแล้วพ่อมาแล้ว
ฮัลโหลครับพ่อ ก่อนไม่ได้
ก็ใช่ไงก็กดปัญหาของมาอาจจะด้วยวัยตอนนี้คือเขาจะเป็นเด็ก ใจร้อนไม่ทำไม่เอาแม่ต้องมาแม่จะนั่นจะนี่อะไรเงี้ยจะเป็นอารมณ์นั้นฮัลโหลพ่อเมื่อกี้น้องมาไปดูงูมาแหละ ฮัลโหลมั่งเร็วๆ
ฮัลโหลแม่
อ้าว คุยกับพ่ออยู่
แม่ต้องหาพ่อแต่เราดูการ์ตูนนะ
การ์ตูนอะไร
อันดูการ์ตูนนะ
ตอนนี้ไม่ได้ดูตอนนี้อยู่ข้างนอกดูทำไม
อยากดู
กลับบ้านก่อน ใช้วิธีเพิกเฉยว่าแบบถ้าเขาโวยวายเราก็เงียบพูดเหตุผลว่าถ้าเกิดโวยวายแม่ก็ไม่คุยนะ ก็ใช้ได้วิธีนี้กับเขาอะนะคะก็ใช้ได้แล้วก็เขาก็ค่อยๆลดพฤติกรรมนี้ไปเพราะเขาจะรู้เองว่าเขาโวยวายไปก็ไม่มีประโยชน์ถ้าพูดกันดีๆโอเคพ่อแม่ทำให้ ก็มีข้อตกลงกันอะไรเงี้ย
การที่แม่หนักแน่นไม่เกิดอาการของขึ้นตามอารมณ์โกรธของลูกเป็นอีกความใจเย็นที่เปิดโอกาสให้ลูกใช้เวลาค่อยๆสงบอารมณ์ตัวเองทั้งด้วยการระเบิดออกมาบ้างคร่ำครวญบ้างด้วยวัยที่ยังควบคุมการแสดงออกได้ไม่ดีการแสดงความเห็นใจหรือการแสดงความเข้าใจแต่ไม่ตามใจในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรถือเป็นคาถาสำคัญในการดูแลอารมณ์เมื่อลูกกำลังอารมณ์ไม่ดีค่ะ
ฮัลโหลป้า
ครับผมว่าไงครับ ถูกไหม
หนู
มีอะไรบ้างเล่าให้พ่อฟัง
มีงู มีเต่า
มีอะไรอีก
ไม่มีอะไรอีก
ออกนอกบ้านทั้งทีแม่พามวางแผนให้น้องมาอยู่เที่ยวที่นี่ทั้งวันช่วงบ่ายจะมีการนำงูชนิดต่างๆออกมาโชว์ไม่ได้หาชมกันได้ง่ายๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูงูชนิดสองกันต่อดีกว่า For the second one.
ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกตื่นเต้นอยู่นั้น น้องมาของเราก็หลับไปแล้วล่ะครับ
ก็ดูอยู่นะชะโงกหน้าดูอะไรเงี้ยเสียดายตรงที่แบบหลับ เลยไม่ได้จับงู
การออกมาตากอากาศทำให้น้องมาได้เห็นได้สัมผัสสิ่งแปลกใหม่ซึ่งคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าดีต่อพัฒนาการทุกด้านทั้งร่างกายสติปัญญาอารมณ์และก็ความคิดล่ะครับ
สนุกไหมครับ?